สวัสดีครับท่านสมาชิกญาติสนิทมิตรสหาย ท่าน เอฟ ซี ของผมทุกคน ทุกท่าน วันนี้เป็นดิถีอันเป็นมงคลด้วย เราใกล้ปีใหม่แล้วและผมก็ถือโอกาสอวยพรให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับ วันนี้ก็ผมได้มีวัตถุมหามงคลขององค์สมเด็จปู่ มา โชว์ และมาบรรยาย ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับทราบ สิ่งที่ผมกำลังถือขึ้นนี้ทั้งสามสิ่งนี้เป็นวัตถุมงคล ที่กระผมได้นำ ไปประกวด และก็ติดรางวัลที่สองมาทุกองค์ ซึ่งพระระดับนี้ กระผมมีเป็นพันองค์ ถ้าผมจะเอาไปประกวดเมื่อลักษณะนี้ประกวดได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะต้อง ผ่านการประกวดได้ทั้งนั้นเพราะเป็นพระรุ่นเดียวกัน มีความสวยงามมีความเก่ามีความแท้มีความแน่มีความแน่นอนอ่าเก่าใหม่ถูกถูกหมดทุกอย่าง แต่ เมื่อเราไปประกวดมาเราก็นำมาเป็นตัวอย่างว่าที่นี่ไม่มีของปลอม และถ้าเผื่อว่าใครที่นำบูชาไปแล้วทำบุญไปแล้วเก็บไว้ให้ดี หรือจะเอาไปประกวดก็เรื่องของคุณท่าน อ่ะ ผมจะหยุดให้ท่านดูนะนี่ติดรางวัลนะ ที่ติดรางวัลได้ก็แสดงว่าพระบ้านผมไม่เก๊นะเพราะเก๊พวกคณะกรรมการ เขาคงไม่รับเข้าไปตรวจนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาหมูอ่ะปลาหมูทุกคนคงรู้จักนะ เขามีพระสายวังทั้งนั้น อันนี้ วันนี้ผมเรียกว่า สมเด็จพิมพ์วัง ท่านจำนะครับ ไม่ใช่สายวัง ไม่ใช่ สมเด็จพิมพ์วังคือทำแล้ว สร้างแล้ว ถวายให้กับ รอสี่ แล้วเอาไปเก็บไว้ ในหอพุทธมนต์ในวัง เพราะฉะนั้น เรียกว่าสมเด็จพิมพ์วัง อย่าไปเรียกว่าสมเด็จวัดพระแก้วนะครับไม่มีนะครับ อย่าไปเรียกหลังคาโบสถ์ไม่มีนะครับผมเตือนหลายหนแล้ว ว่าอย่าไปเชื่อใคร กระเบื้องโบสถ์น่ะ โบสถ์มันพังมาเมื่อไหร่แล้วครับถึงจะเอาเป็นกระเบื้องมาได้ มันไม่ถูกต้องในการพูดหลักฐานมันก็ไม่มี วันนี้พระที่อยู่ในนี้ คือพระกริ่งนะครับเป็นพระกริ่งปวเรศ สวยงาม นะครับทั้งกรอบกรอบนี่ก็กรอบวัง ร้านค้าต่างๆทำไม่ได้ผมเคยเอาไปให้เขาทำแล้วเขาทำบอกว่าช่างฝีมือไม่ถึง คือช่างที่ทำกรอบเนี่ยเขาทำไม่ได้ที่ทำได้นี่ส่วนใหญ่จะเป็นช่างโบราณช่างสิบหมู่เห็นไหมครับมันสวยนะฮะทุกองค์เลยนะครับที่เราได้ประกวดมานะ ก็มาให้ท่านดูว่าท่านจะได้ ดีใจว่าเออมาดูที่นี่นะ เป็นของแท้นะ ไม่ใช่เอาของเละๆเทะๆพระหักพระแตกพระบินพระเสียหายพระชำรุดไม่มีในบ้านผม หลวงพ่ออื่นๆไม่มีในบ้านผมยกเว้น พระพุทธเจ้า นั่นเป็นบรมครูใหญ่ที่เราต้องให้ความเคารพนับถือ และก็ สมเด็จปู่พุทธาจารย์โตพรหมรังสี ที่กับผมให้ความเคารพและรักมาก ผมเทิดทูนปู่ผมที่สุด เพราะว่า ปู่ มีพุทธคุณในการป้องกันผมไม่ให้ผมตายโหง ผมรอดเป็นรอดตายมาเนี่ยผมติดไว้ข้างบนเนี่ยพระชั้นบนหลังคาผมนี่เนี่ยบนหลังตู้เนี่ย รถชนผมผมได้อุบัติรับอุบัติเหตุเอาผมไปนอน ไอซียู ผมไม่เป็นไรเลย แล้วผมก็เอาพระที่ แสดง ปาฏิหาริย์นี่มาติดไว้ให้ท่านชมมาดูครับ ไม่ใช่พูดกันโกหก และพระองค์นี้รุ่นนี้ที่เอามาชูนี่ผมขอ ผมขอชมอวดรูปหน่อย รูปนี้ครับ เป็นรูปการปลุกเสกพระรุ่นนี้ นะครับ อยู่ที่นี่หมดนะครับของที่ตั้งเนี่ยไม่ว่าหีบไม่ว่าถาดไม่ว่าอะไรทั้งนั้นอยู่ที่บ้านผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า นี่ปลุกเสกครั้งที่หนึ่งของปู่นะครับอายุสี่สิบสองปีนะครับ อ่าตอนนี้ท่านได้ชมของดีๆในวันปีใหม่เยอะเลย มีหมดนะครับ จะเป็นหีบเหล็กใส่ จะเป็นการฉลอม จะเป็นอะไรต่างๆ ที่อยู่ใน พิธีการปลุกเสกครั้งแรก ปลุกเสกที่ไหน วัดระฆังครับ รูปนี้เป็นรูปเขียนนะฮะ แล้วเอามาแต่งเป็นสีนะฮะ และเอามาถ่ายลงมาแล้วก็อัดมาเป็นรูปนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาถามนะฮะ ว่าเอ๊ะรูปอย่างนี้มันมีเหรอสมัยนั้น รูปนี้เป็นรูปกระดาษ และเขาเขียน และเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต่อมาเอามาลงสี แล้วต่อมาแล้วก็เอาไปอัด ออกมาเป็นรูปโปสการ์ดทำไมถึงทำทำมามาทำตอนรอสี่ครับ ไม่ใช่ทำมาตอนที่ สมัยที่ปลุกเสกตอนนั้นไม่ใช่ครับ เพราะสมัยรอสี่กล้องถ่ายรูปเข้ามา กระดาษถ่ายรูปเข้ามา พลาสติกเข้ามานะครับ และเราก็มีความเจริญขึ้นมาแล้ว ทั้งผสมภาษาอะไรก็เกี่ยวกับเรื่องรอสี่เท่านั้น นะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับว่า เราจะเอาสิ่งที่ โกหกมาพูดกับท่าน ไม่มีครับ ผมเป็นลูกเสือ ผมเป็นลูกเสือโลก ผมเป็นสมาชิกลูกเสือโลก แล้วผมก็เป็นผู้ใหญ่ผมให้การระดับอบรมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทั้งหมดระดับสูงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเสียชีพไม่เสียสัตย์นะครับเอาละทีนี้เราก็จะมาพูดถึงว่า เมื่อได้พระองค์นี้มาปุ๊บเนี่ย เป็นพระที่มีความ ศักดิ์สิทธิ์ สวยงาม เก่าและแท้ นะครับ ใครอยากเห็นใครอยากชม ใครอยากได้ ก็มา หาผมนี่ มาทำบุญไป ผมไม่ขายนะ แต่ถ้าผมจะขายนะ ขอโทษนะครับ เป็นแสนครับ เป็นแสน เผลอๆเป็นล้านนะ เผลอๆเป็นล้านนะเพราะว่า ถามบอกอ้าว แล้วอาจารย์ไม่ขายล่ะไม่ขายครับ ผมต้องขายทำไมอายุผมป่านนี้แล้ว ผมพอประมาณ ผม มัชชิโนปะทัง ไม่ฟุ้งเฟ้อ ขออย่าเจ็บไข้ ขอให้ได้อยู่ทำบุญทำทานนานๆขอให้ได้อยู่กับปู่สมเด็จ ผมมีปู่สมเด็จองค์ใหญ่ที่ผมรักมาก ปู่สมเด็จองค์นี้ คนมาขอบูชาผมสามสิบล้าน ถ้าผมเห็นแก่เงินสามสิบล้าน ผมก็ได้ แต่ผมถามว่าผมจะเอาเงินสามสิบล้านไปทำอะไร อายุผมก็แปดสิบแล้ว กินเข้าไปก็กินนิดๆหน่อยๆวันหนึ่งกินเพื่ออยู่ จะทำอะไรครับ จะไปซื้ออะไรซื้อเบนซ์ ขับไปไหนครับงานไม่มีทำ ไปติดต่อใครครับ อายุเยอะ ขับไหวไหมครับ แล้วบ้านผมหลังน้อยๆไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร บ้านผมเล็กๆแต่ใจไม่เล็กนะครับ ผมก็ถามว่าแล้วผมจะเอารถเบนซ์ไปจอดที่ไหนครับ หน้าบ้านไปจอดบ้านคนอื่นเขาเดี๋ยวก็เดือดร้อน เพราะฉะนั้นไม่เห็นต้องซื้อเลยครับ ถ้าอยากจะนั่งเบนซ์ก็ไปเช่ามาก็ได้วันห้าร้อยบาทก็ห้าหกร้อยบาทก็ นั่งได้ทั้งวัน สิ่งใดที่ไร้ประโยชน์ สิ่งใดที่ทำให้เกิดโทษ เหล้าบุหรี่การพนัน หรือเที่ยวผมไม่ไปผมไม่ทำนะครับ ผมต้องการเก็บสติสัมปชัญญะมันสมองของกระผม เพื่อไว้บรรยายในวิชาการอันเป็นมหามงคลขององค์สมเด็จปู่ให้กับพวกเพื่อนๆได้มีความรู้ต่อไป ได้มีความรู้ที่ถูกต้อง ท่านไม่มีความรู้จริงท่านอย่าไปพูดนะครับ มันอายเขานะครับผมเห็นหลายรายอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเพราะผมไม่ยุ่ง ท่านอยากจะรู้อะไรมาหาผม หรือท่านคิดว่าผม พูดไม่ถูก คอมเมนต์มาเลยครับ แต่ขอให้คอมเมนต์ที่น่ารักนะฮะ อาจารย์ไอ้นี่มันผิดอย่างนี้นะที่ถูกมันเป็นอย่างนี้ หรือเดินทางมาหาผมคุยกันแลกเปลี่ยนกันผมไม่โกรธเคืองใครทั้งนั้น ผมเป็นอาจารย์ครับผมเป็นครู ผมต้องรู้จัก กิริยามารยาทที่ดีว่า เขาเตือนเรานะ ผมเคยสอนลูกศิษย์ผิด ผมยังต้องขอโทษลูกศิษย์เลย ผมไม่ใช่ครูบ้าอำนาจ เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ผมทุกวันนี้ที่เจอหน้าผมเรียกคุณพ่อแล้วก็โดดเข้ามากอดผม ผมดีใจครับผมอุ่นใจผมเป็นครูดีเด่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า พระราชทาน เหรียญกล้าหาญให้ผม พระราชทานเหรียญสดุดีให้ผมคุณมาดูสิครับเครื่องราชผมเข่งหนึ่งเลย แล้วผมจะติดไปไหนอ่ะมันไม่ใช่ เราจะติดเครื่องราชนั้นต้องไปใน ราชการงานที่มีทรงเกียรติผมเป็นราชประดิษฐ์พราหมณ์ผมเป็นโหรหลวง แล้วผมจะแต่งตัว เละเทะแล้วเอาเครื่องราชมาติดมันไม่ถูกต้องครับ แล้วโอกาสเราล่ะ โอกาสเวลานี้ล่ะเราจะไปไหวไหม เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่ เอาไว้ดูเชิดชูจิตใจของเราที่บ้าน เพื่อนผมมาอยากดูเอ้ยมาดูนี่เลยกหารเฮ้ยนี่นี่ดูสันเสริญสรรเสริญ มาดู นะครับ แล้วสิ่งใดดีก็เอาไปทำเป็นตัวอย่างแทนผม พวกคุณทำได้ไหมล่ะครับไฟลุกๆแล้ววิ่งไปเอาคนออกมานะ แต่ผมอ่ะห้าชีวิตแล้วนะ ลุงแก่บางอ้อบอกอย่าขึ้นไปไฟไหม้ตกลงมาข้างล่างผมวิ่งก็ไปเอาออกมา เด็กแม่ห้าเด็กสามขวบแม่ มัวจะขนของติดไฟอยู่บนบ้านบางอ้อผมอุ้มโดดลงมาจมน้ำสลบเลยแต่รอด เด็กนี้โรงเรียน สันติราษฎร์บำรุง ไปอยู่ใน ตลาด อะไรล่ะที่ ที่ซอยหมอเหลงไฟมันไหม้ ผมวิ่งเข้าไปลากออกมา รอด ไอ้อีกคนนึงนั่นรถชนวิ่งอยู่ใต้รถสิบล้อหัวจะเจอล้อสิบล้ออยู่แล้ว ผมไปดึงออกมาไฟลุกรอด ผู้หญิงเด็กผู้หญิงอายุสิบแปดลูกผู้มีบุญอย่าไปเอ่ยชื่อก็เลยนะ ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไฟลุกทั้งคัน ไอ้ตำรวจมันบอกอย่าเข้านะอาจารย์อย่าเข้านะคุณ ถ้าไม่เข้าคุณจะปล่อยให้คนดิ้นตายอยู่อย่างนั้นเหรอ แล้วผมไม่รักชีวิตผมเหรอ คนนะครับ รู้ร้อนรู้หนาวนะครับ ผมเข้าไปดึงกระชากตัวออกมาอุ้มโยนออกมาสลบเลยแต่รอด รถไหม้ทั้งคัน แล้วตัวผมล่ะ หนังพองทั้งตัว หน้าตาผมหยิกเลยคิ้วก็ไม่มี แต่ผมภูมิใจ ชาตินี้ผมไม่ต้องติดไฟตายแน่นอนผมเชื่อบุญกุศลที่ผมทำไว้ แล้วเวลารับเหรียญกล้าหาญภูมิใจครับผมได้เหรียญกล้าหาญมาดู รูปก็มีให้ดูด้วยตอนที่รับกับสมเด็จพ่อรัชกาลที่เก้า นะครับเพราะฉะนั้น การที่ผมมาบรรยายเนี่ย ผมไม่ได้มีตังค์นะผมไม่ได้เสียเงิน แต่ผมให้ความรู้เพื่อนๆทุกคน เพื่อจะได้รู้ว่า พระแท้เป็นยังไงวัตถุมงคลของสมเด็จปู่เป็นยังไง ควรจะศึกษาไหม ก็มาดูกันนะครับสวยมากนะฮะสามองค์นี้ได้รางวัลหมดเลย ติดรางวัลหมดเลยนะครับ ก็นับว่าบุญละถ้าเผื่อว่าเอาไปส่งหมดบ้านก็ได้รางวัลทั้งบ้านแหละเพราะอะไรล่ะหนึ่งเป็นของแท้สองของเหมือนกัน ของแต่ข้อสำคัญ เงินที่จะไปส่งที่ครับท่าน มันหนักไป เพราะฉะนั้นก็มาดูกันเถอะ ผมเปิดให้ดูฟรี กรุณาโทรเข้ามาหาผมก่อนนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สอง ศูนย์ อาจารย์ปิ่นสันสิงหเสนีครับสำหรับวันนี้ผมขอปิดการบรรยาย ทุกนี้ไว้เพียงแค่นี้โอกาสหน้าเจอกันสวัสดีครับ